นี่ก็เป็นการเอากระถางต้นไม้นะคะ ที่มันแห้งนะคะ เอาลงแช่น้ำเลย เพราะว่าเนี่ยค่ะ มันเพิ่งจะ ฝนไม่ตกไม่นานมานี้เอง สักอาทิตย์สองอาทิตย์แห้งหมดแล้วค่ะ เราต้องแช่แบบนี้นะคะ เพราะว่าให้มันซึมน้ำเข้าไปเอง เดี๋ยวเราก็ค่อยเอาไปรองไว้ เอาถาดรองอีกทีหนึ่ง แต่มันเกาะตัวไปหมดแล้วเนี่ย เยอรมันแล้งก็แล้งนะคะ เหี่ยวหมดเลยเนี่ย จริงๆต้องได้น้ำแล้วนั้นเนี่ย ถ้ารดน้ำมันก็ไม่อยู่ เพราะว่ามันเข้าจากด้านข้าง มันซึมออกด้านข้างกระถางนะคะ มันไม่ได้ซึมเข้าไปถึงข้างใน เราต้องแช่ไว้อย่างเงี้ย จริงๆต้องแช่ค้างทิ้งไว้สัก บางคนก็บอกว่าค้างทิ้งไว้สักคืนนึงอะไรอย่างเงี้ย ให้ดินมันอุ้มน้ำ แต่เดี๋ยวเราก็เอาสักครึ่งวันก็พอ เพราะว่ามันมีอีกหลายกระถางเลยค่ะเนี่ยข้างบน โอเคนะคะ สวัสดีค่ะ